จะเป็นอย่างนี้ครับ สัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรี เก้า คนนะครับ สัดส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ คนครับ สัดส่วนของพรรคการเมือง สามสิบ คน ก็จะได้เสนอไปแต่ละพรรคต่อไปขอเชิญคณะรัฐมนตรีก่อนนะ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูง กระผมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะตัวแทนคณะรัฐมนตรี ขอเสนอรายชื่อ บุคคลที่เสนอเป็นคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย ฉบับที่พศ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี จำนวนเก้าท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายสรุตเนื่องจำนง สอง นางวรวรรณชิตอรุณ สาม นาย วิริศ วิเศษศิลป์ สี่ นายจิรวัฒน์ดำศรี ห้า นายประยูรอินสกุล หก นายปวริศหานรงค์ เจ็ด นางสาว สวนิชผ่องใส แปด นายกวินทังสุภานิช เก้า นายวิชิต จรัสสุขสวัสดิ์ ครับ ขอเสนอครับ
คณะรัฐมนตรีก็มีเก้าท่านนะครับ ใครจะเสนอภาคเอกชนครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ครับเชิญ
กับผมนายธีรชัยแสนแก้วในฐานะตัวแทนผู้เสนอ พระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย จำนวนผู้ที่จะ เข้ามาเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินี้จำนวนยี่สิบท่านครับ หนึ่ง นายบุญถิ่นโคตรศิริ สอง นายวีรศักดิ์ขวัญเมือง สาม นายวรวิทย์ตันติวงศ์วิโรจน์ สี่ นายอาทิตย์วุฒิคโล สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย มีจำนวนห้าท่าน นายปรเมศโพธารกุล นายพนมตะโกเมือง นายวิชัยเปาวิมาน นายเสวกพุทธรักษา นางสาวปนัชฉาไทยเศรษฐ์ จากชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน นายธีรชัยแสนแก้ว นายชัยวัฒน์คำแก่นคูณ นายเรียบบุญเชื่อง นายมนตรีวิษณุพรประสิทธิ์ นายสมศักดิ์ขวัญแก้ว นายไพบูลย์ทิติศักดิ์ นายเกียรติภูมิศรีจันทรัตน์ นายดอนศรีโสภา จากสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยจำนวนสองท่าน นายสุวิทย์พันธ์วิทยากูล นายสุรัตน์ อังสิริจินดา ในสัดส่วนของสหพันธ์ สหสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งท่าน คือนายมนตรีกำพลจำนวนครบ ยี่สิบ ท่านครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นสัดส่วนของพรรคการเมืองนะครับพรรคเพื่อไทย แปด แปดคนนะครับพรรคพลังประชารัฐแปดคนพรรคภูมิใจไทยสี่คนพรรคก้าวไกลสามคนพรรคประชาธิปัตย์สามคนพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคน พรรคประชาชาติหนึ่งคนพรรคเศรษฐกิจใหม่หนึ่งคนขอเชิญพรรคเพื่อไทยเสนอครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ อ้อยและน้ำตาลทรายในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนแปดท่านดังนี้ หนึ่ง นายโกศลปัทมะ สอง นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ สาม นายเกษมอุประ สี่ นายประเสริฐบุญเรือง ห้า นายนพพลเหลืองทองนารา หก นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม เจ็ด นายจรัญอิสระบัณฑิตกุล แปด นายเกรียงไกรปานสีทอง ขอผู้รับรองค่ะ
ครับ ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคพลังประชารัฐแปดคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐค่ะ ดิฉันขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวนแปดท่านดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นายอนันต์ผลอำนวย สอง นายสมศักดิ์คุณเงิน สาม นายอรรถพลโพธิพิพิธ สี่ นางทัศนียารัตนเศรษฐ์ ห้า นายประทวนสุทธิอำนวยเดช หก นางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ เจ็ด นายดิษทัศน์คำประกอบ และ แปด นายสุรทินพิจารณ์ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ของผู้รับรองครับถูกต้องครับ ต่อไป พรรคภูมิใจไทย ห้าคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอาจพลสันไตรภพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย
สี่คนนะครับขออภัยครับ
ครับ
เชิญนะครับ
ขอเสนอชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดสี่ท่านดังนี้ครับหนึ่งท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์สองท่านสสสุประชัยใจสมุทร สามท่านสสชยุทธภูมิกาญจนะ และสี่ท่านสสสมบูรณ์ซาลัมขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคก้าวไกลสามคนครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอเสนอ รายชื่อคณะกรรมาธิการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลสามคนครับหนึ่งศาสตราจารย์ทัชมัย ฤกษ์สสุด สองวิโรจน์ณระนองสามสิริกัญญาตันสกุลขอผู้รับรองด้วยครับ
กับผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์สามคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวิวัฒน์นินวัชรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสุราษฎร์ธานีจากพรรคประชาธิปัตย์ ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์สามท่านดังนี้ครับหนึ่งนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์สองนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สามนางสาวพิมรพีพันวิชาติกุลขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไป พรรคชาติไทยพัฒนา หนึ่งคนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณขอผู้รับรองด้วยครับ
รับรองครับ
ขอบคุณครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวัชรา ณ วังขนายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยจำนวนหนึ่งท่าน คือพลตำรวจตรีเกษมสังขพันธ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองด้วยครับ ครับ ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไป พรรคประชาชาติหนึ่งคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสมมุติเบญจลักษ์ พรรคประชาชาติจังหวัดปัตตานี ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล ในสัดส่วนของพรรคประชาชาติจำนวนหนึ่งท่านก็คือ ท่านมนตรีบุญจรัสขอผู้รับรองด้วยครับ
ช่วยรับรองด้วยครับครับถูกต้องครับต่อไปเป็นพรรคเศรษฐกิจใหม่ หนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมภาสกรเงินเจริญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ขออนุญาตขออนุญาตเสนอรายชื่อ กรรมาธิการวิสามัญตามสัดส่วนของพรรคเศรษฐกิจใหม่จำนวนหนึ่งท่านครับ นายสุทัศน์ศิวาภิรมย์ล่ะครับขอผู้รับรองด้วยครับขอบพระคุณครับ
ก็ช่วยรับรองด้วยครับครับ ผู้รับรองถูกต้องครับ ก็ ครบ จำนวนห้าสิบเก้าคน